ข่าวสุดท้าย การเข้าคอร์สสุขภาพพึ่งตนครั้งที่สองค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา สมณะสิกขมาศและชาวชุมชน ได้เดินทางไปร่วมเข้าคอร์สสุขภาพที่แดนอโศก ในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ค่ายนี้ก็จะสอนให้เป็นหมอดูแลตนเอง ตามหลักแพทย์ทางเลือกของหมอเขียวใจเพชรกล้าจน และในค่ายก็จะใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในแดนอโศกเป็นหลัก การจัดค่ายสุขภาพในครั้งนี้ ก็ได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลหนองกระทุ่ม อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประมาณ สามสิบ คน สมณะ ห้า รูป สิกขมาศ หนึ่ง รูป และชาวชุมชนปฐมอโศก ห้า คนค่ะ คอร์สนี้จะจัดเป็นเวลา สาม วัน สอง คืน คือวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ ของเดือนมิถุนายนค่ะ
ถ้าจะให้ดีก็คือ เราเริ่มฝึกนะคะ ตัวดิฉันเองหรือหลาย ๆ ท่านก็ถือว่าร่วมกันฝึกนะคะ เพราะว่า พออาหารเข้าปากก็ใจร้อนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะรีบกลืน แต่คุณหมอได้บอกไว้ว่าอย่างน้อยเราลองทดลองดูซิว่าเคี้ยวคำละ ห้าสิบ ครั้งเนี่ยทดสอบลองดูซิว่าเป็นไปได้ไหมจะทำได้ไหมนะคะ
ท่านผู้ชมคะสำหรับข่าวความเคลื่อนไหวของชุมชนปฐมอโศกก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ดิฉันฟ้ารินฝนขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเจริญธรรมค่ะ